ก็วันนี้มีอัปเดตนะครับที่มันแก้ไข skill ใช่ไหมครับ Magnus นะครับ skill ของ lahn นะครับผมก็ได้ลองใช้มาแล้วครับใช้จริงก็ค่อนข้างลำบากนะครับก่อนปรับ ส่วนหลังปรับยังไม่ได้ลองนะครับแต่ว่า ก็อยากจะมาแชร์นะครับว่า skill ไหนมันใช้ได้บ้างนะครับก็คือว่า animation มันจะนานใช่ไหมครับ skill เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมฮะมันค่อนข้างจะนานนะครับมันใช้ยากนะครับอยากเป็นฟอนต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทางที่ดีที่สุดก็คือว่าการที่เราใช้ ใช้ skill ก่อนหน้านี้เพื่อจะเรียกเงื่อนไขการ cancel นะครับ cancel ตอนปาออกไปครับ มันจะมีมีสอง action นะตอนแรกคือปาแล้วก็ดึงกลับมาแล้วหมุนใช่ไหมครับดูครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ ปกติ skill นี้นะ ใช้ใส่ใส่แบบใส่ quick slot ก็ได้นะครับแต่ใส่ quick slot อะผมลองแล้วนะฮะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ มันสามารถกดใช้ได้นะตอนที่เราเป็นดาบก็ตามนะครับพอเราใส่ quick quick slot ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับแต่ว่านั่นแหละ animation มันค่อนข้างจะไม่ได้เรื่องเลยนะครับมันมันเสี่ยงเกินไป นะครับผมคิดว่ามันเสี่ยงมากที่จะไปใช้สู้คนนะครับใช้ฟาร์มอาจจะได้นะครับเอา protection หรือว่าเอา move นิดๆหน่อยๆนะฮะ โอเคนะครับต่อมาเราจะมาดูกันนะครับว่า skill ไหนบ้างนะครับที่สามารถ cancel ได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอไปเร็วๆนะครับ skill หน้าคลิกขวานะครับ โอเคนะ skill นี้นะครับ skill เตะนะครับ skill เตะนะครับ ล่าง F คลิกซ้ายนะครับ หรือแค่ล่าง F เฉยๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้แต่ animation มันจะไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่ติดฟอนต์ยาวนะครับ แล้วก็มี skill รวมนะครับ Shift Z นะครับ แล้วก็ skill บินนะครับ ทุบลงนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ แต่ถ้ากระโดดทุบอ่ะไม่ใช้ไม่ได้นะครับกระโดดทุบมันไม่ cancel ให้นะเดี๋ยวดูนะครับ จริงๆมันได้หลาย skill นะครับแต่เป็น skill ที่ lahn Awake ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าใช้สู้จริงก็คงจะอาจจะใช้ได้ในบางครั้งที่เราเข้านะครับสมมติผมเข้าอย่างนี้ใช่ไหมครับปุ๊บปุ๊บพลาดนะครับ ออกมาอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆอ่ะ มันใช้ใช้ตอนนั้นอ่ะมันไม่ค่อยโอเคนะครับต้องพูดว่าใช้ตอนที่เป็นครบเงื่อนไข cancel ดีกว่านะครับไม่งั้นลำอย่างนี้โดนเข้าหลังแตกแน่ๆครับ บุ๊บบุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใช้จริงก็ใช้ในสถานการณ์ที่แบบว่าเราอาจจะ stamina หมดนะครับแล้วต้องการทิ้งระยะนะครับผมคิดว่าจังหวะนั้นน่าจะใช้ได้นะครับคือ skill เนี่ยหลักๆคือเป็น skill ถอยหลังใช่ไหมครับ เวลาเราเข้าซัมซีซีพลาดแล้วนะครับเราก็ควรจะถอยถูกไหมครับ สมมติเข้าอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บใช่ไหมครับออกอย่างนี้เลยก็ได้นะฮะแล้วไปอย่างอื่นต่อนะฮะ หรือนะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูนะ skill สายลมแผ่วเบา combo นะครับเวลาเราใช้สายลมแผ่วเบาใช่ไหมครับเราคลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ เราคลิกขวาปุ๊บแล้วก็ถอยได้เลยนะครับหลักๆที่ผมเห็นประโยชน์นะคือท่านี้นะครับท่าท่าหมุน off front นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตอนที่ว่าเราถอยเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ลืมบอกไปตั้งแต่แรกนะครับ ถอยได้สองรอบนะครับ โอเคนะครับ น่าจะ น่าจะ work อยู่นะครับสำหรับเอา position นะครับ ก็คือทิ้งระยะอะไรครับ เวลาเราบินใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เรา F ลงมาครับ ถอยได้เลยเหมือนกันนะครับ skill นี้นะครับ ผมเพิ่งนึกออกเมื่อกี้โทษที วันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วครับ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ มีของให้เล่นนะครับ แต่สำหรับสืบทอดผมคิดว่าน่าจะดีนะครับ skill ที่เอา position เพิ่มนะครับ ในการถอยนะครับ ปกติถอยมีแค่ skill เดียวใช่ไหมครับสำหรับ lahn สืบทอดนะครับ มันใช้ Shift X อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เอา position นะครับ หน้าคลิกขวาอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็บินนะครับ อันนี้ไม่สืบทอดนี่หว่า <laughs> cooldown สิบวิก็ใช้ก็ระวังนะครับ คิดว่าน่าจะได้ใช้จริงๆ ก็ต้องฝึกกันอีกยาวสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ